โรคเบาหวานกำลังกลายเป็นวิกฤตสุขภาพที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์มข.กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหานี้อย่างจริงจัง โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เดินหน้ายกระดับบริการดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างจริงจัง โดยจัดตั้ง ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวาน KKU Center of Excellence of Diabetes ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ให้ครบวงจร และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ทำไมศูนย์นี้จึงสำคัญ และมันจะช่วยแก้ปัญหาโรคเบาหวานได้อย่างไร มาพูดคุยกันเลย ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานนี้ ไม่ใช่แค่ศูนย์รักษาโรคเบาหวานธรรมดาแต่เป็นแหล่งรวมทีมสหสาขาวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างเต็มรูปแบบประกอบด้วยแพทย์เฉพาะทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม พยาบาล ผู้เชี่ยวชาญ APN ด้านการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเภสัชกรนักกำหนดอาหารนักกายภาพบำบัด และทีมส่งเสริมสุขภาพทีมนี้จะร่วมกันวางแผนการรักษา และดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ซึ่งเป็นแนวคิด ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง PATIENTCENTERED Care ที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนและเพิ่มคุณภาพชีวิตในระยะยาว แต่ที่น่าสนใจคือรูปแบบ One Stop Service ที่ศูนย์นี้นำเสนอผู้ป่วย จะได้รับบริการที่ครบวงจรในจุดเดียว เช่น การประเมินอาการตรวจวินิจฉัยปรึกษาด้านโภชนาการปรับการใช้ยาคัดกรองภาวะแทรกซ้อน และรับคำแนะนำด้านการดูแลตนเอง ซึ่งช่วยลดเวลาลดขั้นตอน และเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานนี่คือสิ่งที่ผู้ป่วยเบาหวานต้องการมากๆ และศูนย์นี้ตอบโจทย์ได้อย่างล้ำค่า แล้วคุณคิดว่าการพัฒนานวัตกรรม และการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานสำคัญเพียงใด ศูนย์นี้ไม่ได้เน้นแค่การรักษาแต่ยังมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านเบาหวาน ร่วมกับการส่งเสริมความรู้ให้กับบุคลากร และประชาชน เช่น การจัดอบรมพัฒนาสมรรถนะพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน และการให้ความรู้แก่ประชาชน ในกิจกรรมงานวันเบาหวานโลก ประจำปี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง แต่คำถามที่น่าสนใจคือศูนย์นี้จะสามารถเป็นผู้นำในด้านการบริการการเรียนการสอน และงานวิจัยด้านสุขภาพได้จริงหรือไม่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์มขมุ่งมั่นพัฒนาให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์กลางการดูแลโรคเบาหวานที่ครบวงจรในภูมิภาค และเป็นผู้นำทั้งด้านการบริการการเรียนการสอน และงานวิจัยด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานบริการสุขภาพ ให้เข้าสู่ระดับสากล สุดท้ายนี้คุณคิดว่าการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานนี้ จะช่วยแก้ปัญหาโรคเบาหวานในประเทศไทยได้หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ